ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา ว่าคนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน คอยที่จะเจอเขา แม้ไม่รู้เมื่อไหร ครับ โอ้โห ขอบคุณมากนะช่วยกันโยกด้วยฝั่งนี้มี อุปกรณ์มาต่อขาเพียบเลยนะตอนนี้
เอายาดมไหมคะ พี่ลินเอายาดมไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ผมก็มีซิงเกิลใหม่อีกหนึ่งเพลงรู้ไหมชื่ออะไร
มียาดมไหมคะ
แล้วร้องได้กันไหมเนี่ย ได้ ร้องดีไหมเนี่ย โอ้โห งั้นก็ต้องร้องแล้วแหละครับ
ว่ากันว่ารักทำให้คนเสียน้ำตา หากว่ารักเอารักเข้ามา ใจอาจสลาย ถึงรู้อย่างนั้นก็ยังอยากเสี่ยงไม่หาย อยากให้เธอมาเป็นความหมาย ห้ามมันไม่ไหว สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าฉันต้องตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลายก็ยอม ได้สัมผัสรักมันก็คุ้มชีวิตหนึ่ง วันนี้ขอกอดเธอให้ซึ้ง ไม่ยอมกลับหลัง ได้ยิ้มสักทีแม้พรุ่งนี้เจ็บกี่ครั้ง ไม่หวั่นไหวไม่กลัวผิดหวัง ต้องรักเธอแล้วสั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ก็ให้มันแหลกสลาย ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ก็ให้มันแหลกสลาย ก็ยอม
มืดนะตรงนี้มืดนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ